เป็นคำถามยอดฮิตอีกหนึ่งคำถามนะครับสำหรับควรจะคาร์ดิโอก่อนเล่นเวทหรือควรจะเล่นเวทก่อนคาร์ดิโอ เป้าหมายเป็นอย่างนี้ครับ มันอยู่ที่เรากำลังทำอะไรนะครับถ้าเรา กำลังลดน้ำหนักอยู่แน่นอนจะต้องคาร์ดิโอ ให้ได้ประสิทธิภาพก่อนนะครับหมายความว่าวันนี้เราจะเอาไขมัน ออกจากร่างกายไปกี่นาทีเราจะเผาไขมันออกจากร่างกายไปกี่นาทีทำให้ครบเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก่อนสมมติว่าวันนี้เราจะคาร์ดิโอ เจ็ดสิบนาทีเราก็ต้องคาร์ดิโอเจ็ดสิบนาทีแล้วค่อยไปเล่นเวทอันนี้สำหรับคนที่ lean หรือคนที่ลดน้ำหนักควรจะ คาร์ดิโอก่อนไปเล่นเวทนะครับ คราวนี้กลับมาถึงที่ควรจะเล่นเวทก่อนไปคาร์ดิโอ สำหรับคนที่ ต้องการสร้างกล้ามเนื้อนะครับต้องการให้ firm ต้องการให้ตัวเองมีมัดกล้ามเนื้อมากขึ้น ก็ควรจะเล่นเวทก่อนแล้วค่อยไปคาร์ดิโอนะครับ ใครที่มีคำถามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกายหรือว่าเป็นเรื่องอาหารนะครับ ทุกเรื่องถ้าเกี่ยวกับสุขภาพถามเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ผมยินดีจะมาตอบให้นะครับก็ถามมาเยอะๆนะครับเพราะว่าคนไม่รู้บางคนไม่กล้าถามไม่ต้องเกรงใจนะครับถามมาได้เลยครับยินดีตอบทุกคำถามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้เอาคลิปดีๆอย่างนี้มาให้นะครับผมฝากไว้ด้วยครับ